หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับผมจะมาเล่านี่นะครับก็คือบีบีกันนะครับก็เป็นของเล่นชนิดหนึ่งนะครับที่ก็มีคนเข้ามาเล่นเรื่อยๆนะครับก็มีเขาเรียกว่ามือใหม่นะครับมาเล่นเรื่อยๆนะครับบางทีมาเล่นเนี่ยได้เรียนรู้มาบ้างก็มีนะครับหรืออาจจะคิดอยากจะหามาเล่นเองก็ไปหามาเล่นเลยนะครับการเล่นของเล่นชนิดนี้นะครับมันก็ต้องมีการเตรียมการเล่น วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับจากที่ผมเล่นมาเนาะสิบกว่าปีเนี่ยผมทำไงกับมันบ้างนะครับและก็พอดีกับว่าวันนี้ผมได้ไอ้ตัวนี้มาใหม่ด้วยนะครับผมยังไม่ได้แกะอะไรลืมรายละเอียดอะไรนะครับมีการยิงทดสอบที่ร้านไปบ้างแล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาให้เพื่อนดูเลยนะว่าเออผมได้มาเนี่ยบีบีกันใหม่ๆเลยเนี่ยแล้วผมจะทำอะไรกับมันบ้างผมจะเล่นยังไงและผมจะเตรียมยังไงนะครับในการเล่นบีบีกันนะครับนอกจากเพื่อนมีตัวของเล่นแล้วนะเพื่อนต้องมีอุปกรณ์ข้างเคียงด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นปืนอัดแก๊สใช่ไหมครับเราก็ต้องมีแก๊สนะครับนี่แก๊สก็มีมากมายหลายแบบนะครับแล้วแต่ลักษณะของปืนที่เพื่อนเล่นเนาะอย่างปืนพลาสติกเป็นของจากญี่ปุ่นแนะนำให้ใช้แก๊สเบานะครับและแก๊สเบาแท้ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนหาไม่ได้หรือว่าราคามันสูงไปจะเล่นลดหลั่นลงมาได้ของไต้หวันก็ได้นะครับมีเยอะแยะตอนนี้แล้วก็มีที่ไทยทำด้วยนะครับร้านเขาทำเองของ เค Hobby นะครับเพื่อนก็ลองไปหาได้นะก็จะมีแก๊สอย่างที่เพื่อนเล่นกับไต้หวันจีนอ่ะก็เป็นแก๊สแรงได้นะปืนที่เป็นธรรมดามาตรฐานเนาะอัลลอยอ่ะมันก็ใช้แก๊สแรงประมาณนี้ก็ได้นะครับ สิบสอง เค จี สิบ เค จี อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแนะนำไม่ควรเกิน สิบสี่ นะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสไลด์เพื่อนเป็นสไลด์เปลี่ยนแล้วแต่งแล้วนะเป็น ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมเกรดดีเป็นเหล็กก็ใช้แก๊ส สิบสี่ ได้นะครับแต่ก็แรงมากกว่านี้นิดหน่อยก็ได้นะครับแต่อย่าไปแรงมากเลยเพราะว่ามันเป็นแค่ของเล่นเนาะแรงมากไปมันจะไม่ดีจะพังนะครับและต่อไปก็เป็นลูกนะครับนี่ลูกที่เพื่อนจะต้องมีเลือกลูกดีๆละกันเดี๋ยวนี้ในท้องตลาดก็จะเป็นลูกเกรดดีๆมันจะเป็นขนาดหกมิลนะครับเป็นพลาสติกน้ำหนักลูกเลือกตามความเหมาะสมของบีบีกันของท่านนะครับของเพื่อนนะครับว่าประมาณไหนนะแต่มาตรฐานคือ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนะครับต่อไปนะครับก็คือนี่น้ำมันซิลิโคนนั่นเองก็มีทั้งแบบซิลิโคนเหลวเดี๋ยวนี้ผมใช้แบบนี้จะดีนะน้ำมันซิลิโคนเหลวนะครับมันจะข้นแล้วก็หล่อลื่นดีนะใช้ครั้งนึงอ่ะมันจะอยู่ได้นานเลยนะก่อนมันจะแห้งนะครับแล้วก็สเปรย์ซิลิโคนฉีดจุดที่มันอยู่ข้างในซอกอะไรอย่างเงี้ยหล่อลื่นเพื่อนจะใช้แบบที่เป็นอของบีบีกันขายโดยเฉพาะก็ได้หรือจะใช้ซิลิโคนแบบนี้ก็ได้เขาก็นิยมใช้กันนะครับยี่ห้อนี้แพนโดเนาะใช้ได้ทำให้ไม่มีปัญหากับบีบีกันของท่านไม่ว่าจะเป็นแมกกาซีนหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆนะครับต่อมาก็เป็นตัวปืนของเรานะครับพอเพื่อนได้ปืนมานะเพื่อนต้องเช็คก่อนเลยนะครับความเรียบร้อยหนึ่งสงสีหรือว่านู่นนี่นั่นลงรอยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดนิดนิดนิดหน่อยมันอาจจะมาจากการผลิตก็อย่าไปซีเรียสมันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าระบบการยิงหรืออะไรมันมีปัญหานะครับให้ติดต่อกลับไปที่ร้านด่วนเลยนะครับอย่าทำอะไรเองก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวเขาจะหมดประกันเนาะเพราะร้านพวกนี้เขารับประกันหลังจากซื้อใหม่ๆอยู่แล้วนะครับพอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มเล่นละอ่ะเรามาเริ่มเล่นกันนะครับ เรามาเริ่มต้นนะครับ ก่อนที่จะเล่นนะครับ เราต้องทำการหล่อลื่นมันก่อนนะครับ เพื่อให้มันทำงานราบรื่นนะ เพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวของเจ้าของเล่นชนิดนี้นะครับ ของเจ้า bbgun นะครับอ่ามันจะมีพวกยางอันดับแรกนะครับ ก็เริ่มด้วยการหล่อลื่นมันก่อนนะครับ ก็คือถอดสไลด์มันนะครับ คือมันจะเหมือนกันทุกตัวนะ ไม่ว่าจะปืนสั้นหรือปืนยาวนะครับ แต่มันจะต่างกันที่ระบบกลไกชิ้นส่วนอะไหล่รูปลักษณ์หน้าตามันแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดสไลด์ออกมาก่อนนะครับ เพื่อทำการหล่อลื่นภายในสไลด์นะครับ ให้มันทำงานได้ดีนะครับ กับชุดยิงมันนะครับอ่ะเริ่มที่สไลด์ก่อนนะครับ ผมนะครับโดยส่วนตัวนะ ผมจริงๆผมจะถอดมาหมดเลยแหละ แล้วก็อาจจะหล่อลื่นมันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนเล่นบางท่านนะก็อาจจะไม่อยากถอดหรือว่าไม่อยากจะให้มันเยอะแยะนะ เอาแบบง่ายๆ แต่ได้ใจความนะครับ ก็คือจุดที่เราต้องหล่อลื่นนะครับ ก็คือนี่บริเวณร่องรางนะครับ เพราะว่ามันมีการวิ่งนะครับกับตัวเฟรมนะร่องรางนี่นะครับ เพื่อนใช้น้ำมันซิลิโคนเหลวนี่ถ้าเกิดเพื่อนไม่มีตัวนี้เพื่อนใช้ซิลิโคนนะครับซิลิโคนสเปรย์แบบนี้ต่อท่อนะครับ ในการฉีดไม่ต้องฉีดเยอะนะครับ ฉีดเยอะไปมันก็ไม่ดีนะครับ มันก็เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนแล้วมันก็มีประโยชน์อันใดนะครับ ก็ฉีดร่องสไลด์นะครับ หรือว่าใช้อย่างนี้ผมบอกใช้อย่างนี้จะดีกว่านะครับนี่เพื่อนหยอดไปที่เนี่ยสไลด์ไอ้ร่องรางเนี่ยปื๊ดเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยปื๊ดที่มันวิ่งนะครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้ที่มันวิ่งเป็นที่มันเป็นร่องสไลด์เนี่ยครับหยอดไปให้ปื๊ดเนี่ยให้มันปื๊ดเลยนะครับ แต่ไม่ต้องเยอะนะครับเนี่ยแค่นี้มันก็หล่อลื่นเรียบร้อยละ แล้วก็จุดต่อไปนะครับก็คือ guide rod นะครับ มันมีการยืดยุบยืดยุบนะครับเพื่อนใช้แบบนี้ก็ได้หยอดไปนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนอย่างที่บอกไม่มีนะ มีอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ ฉีด guide rod เนี่ยครับ ฉีดเนี่ย guide rod อ่าเนี่ยปุ๊บเรียบร้อยถ้าเกิดมันเปิดอะไรก็เช็ดนั่นเองนะครับไอ้ตรงนี้นะครับอ่ะฉีดนี่ให้มันนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะนะครับเลอะเทอะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ควรจะฉีดก็คือนี่บริเวณ ในสูบเนี่ยคือสูบตัวนี้มันจะไม่เหมือนสูบปืนสั้นทั่วไปเนาะคือสูบปืนสั้นเงี้ยเราจะดึงเนี่ยครับดึงสูบมันนะครับ แต่จริงๆมันต้องถอดไอ้นี่ไงถอด guide rod ถอดอะไรออกมา แต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่อยากถอดก็ไม่ต้องถอดเนี่ยดึงมาอย่างเงี้ยครับอ่าใน โดยทั่วไปมันจะมีช่องนะครับเราฉีดเข้าไปในช่องนี้นะเพื่อให้มันอ่าไปลื่นข้างในไปหล่อลื่นนะครับอ่าจุดยาง hop อ่ะเรือน hop ยาง hop อย่าไปฉีดเลยนะครับ ถ้าเกิดมันมันมันลื่นนะ ลูกเนี่ยพอเข้าไปมันจะไม่ถูกปั่นและมันจะไม่ตรง มันจะเอียงซ้ายขวา แต่ถ้าเกิดมันเข้าไปแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้หมดละกันท่อในก็เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้รางเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดชุดยิงชุดล่างนะครับ เราฉีดเข้าไปในชุดยิงนี่นะครับนี่ อ่าเพราะว่ามันมีการทำงานมีการเคลื่อนไหวให้มันหล่อลื่น แล้วก็ฉีดอ่าตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะโดนกับตรงนี้ครับ มันต้องมีการเสียดสีฉีดเนี่ย ปื๊ดอ่าแค่นี้พอไม่ต้องฉีดทั้งอันไม่ต้องเยอะนะครับ พอฉีดเท่านี้เรียบร้อยเสร็จก็ประกอบได้เลยเตรียมเล่นได้เลยนะครับสำหรับตัว body frame มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ลื่นแล้วเห็นไหมครับนี่ อ่าโอเค ตัวปืนเรียบร้อยแล้ว magazine magazine ที่ต้องฉีดก็คือนี่ยางปากแม็กนะครับ ผมจะฉีดเข้าไปในนี้เนาะนี่ข้างในจะมีวาล์วนะวาล์วจ่ายอ่ะฉีดเข้าไปให้ซิลิโคนมันเข้าไปเคลือบให้มัน ทำงานลื่นนั่นเอง เพราะว่าวาล์วจ่ายมันมีการยุบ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 นะครับ แล้วก็ฉีดยางปากแม็กไว้เพื่อเวลาสไลด์มันวิ่งอ่ะมันจะได้แบบไม่สีกันแบบแห้งๆอ่ะให้มันลื่นเนาะแต่จริงๆในแก๊สอ่ะมันก็มีซิลิโคนอยู่แล้วแหละมันก็จะไปเคลือบอยู่แล้วเวลามันออกไปนะครับ แต่เอาที่สบายใจนิดนึง แต่ไม่ต้องเยอะนะ อย่างที่บอกจำไว้ให้ดีอย่าเยอะนะครับ แล้วก็ฉีดวาล์วจ่ายหัววาล์วนี่อ่าแล้วก็เป็นวาล์วเติมนะครับวาล์วเติมมันแล้วแต่รุ่นนะอ่านี่วาล์วเติมนี่นะครับ มันจะมีลูกยาง นี่ลูกยางเนี้ยฉีดไปมันจะยืดหยุ่นนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นการฉีดซิลิโคนเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นการเติมแก๊สเติมลูกพร้อมเล่นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นยี่ห้อ จี เอส เค นะครับมาจากไต้หวันไลท์เป็นโลหะนั่นเองนะครับเป็นอลูมิเนียมลอย ซี เอ็น ซี นะครับมีความแข็งแรงอยู่สามารถใช้แก๊สแรงได้ใช้ตัวนี้ก็ได้นะ สิบสี่ แต่ผมไม่ใช้แล้วมันแรงผมถนอมมันเพราะว่ายิงเล่นก็พอกันผมไม่ต้องการความแรงอะไรมากชอบให้มัน recoil เพราะเหมาะนะครับแรงไปมันจะควบคุมยากนะครับผมใช้แค่นี้นะครับ สิบสอง เค จี พับไดโน่พอวิธีเติม <laughs> มีคนเติมแบบแปลกๆก็มีนะตั้งขึ้นตั้งอะไรอย่างนี้แล้วมันเติมไม่เข้าก็มีนะครับก็มีการพูดถึงสอนสั่งกันอยู่ตลอดนะครับวิธีการเติมแก๊ส bbgun นะครับก็คือนี่แล้วแต่รุ่นไปนะสำหรับรุ่นนี้นะครับวาล์วเติมจะอยู่ด้านล่างนะครับบางบางอันจะอยู่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนเอากระป๋องลงแบบนี้นะครับกดลงไปตรงๆนะครับนี่กดให้แน่นนะครับให้แน่นแล้วก็กดตรงๆนะครับปุ๊บประมาณสิบวินะครับแล้วพอสิบวิเสร็จมันจะถ้าเกิดแก๊สมันเต็มแล้วมันก็จะหยุดมันก็จะหยุดของมันเองนะครับเราค่อยๆถอนออกนะ อ่าถอนขึ้นช้าๆนะครับอย่าบึ้ดออกมานะครับเพราะว่าตรงนี้มียางอูลิงนะหายกันประจำนะครับถ้าเกิดขึ้นมันจะเด้งตามมาแล้วก็พอเติมต่อไปก็ไม่เข้านะบางท่านนะที่เพิ่งเล่นหรือว่าแบบเจอเอ้ยทำไมไม่เข้าอะไรเงี้ยก็เป็นเพราะอันนี้ก็มีส่วนหนึ่งนะครับเติมแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเป็นการเติมลูกนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้คือ จี เอส เค นะเวลาเติมมันมันจะต้องใช้ตัวโหลดแบบนี้นะครับที่ค่อยมาเติมนะครับเพราะไม่งั้นเติมไม่ค่อยเข้านะครับเอ่อเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมหยิบแม็กอีกตัวหนึ่งมาดีกว่าเพราะว่ามันเป็นพื้นฐาน standard ทั่วไปเนาะอันนี้มันทำมาอีกแบบหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับอันนี้ไปเอาอีกอันหนึ่งมานะครับตัวนี้เป็นของ วี เอฟ ซี เนาะก็วิธีเติมลูกนะครับก็คือสามารถเติมแบบทีละเม็ดอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วขอแนะนำว่าให้เติมทางตูดเนี่ยทางข้างล่างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเติมอัดทางปากแม็กบ่อยๆอ่ะสำหรับบางตัวมันจะทำให้ปากแม็กมันเยินแล้วก็เสียหายแล้วก็บางทีจะไม่จับลูกเนาะถ้าเกิดเราช่วยถนอมเราเติมทางนี้จะดีกว่าให้ลูกมันออกทางนี้เท่านั้นพอนะครับแต่บางรุ่นนะครับก็ให้เติมปากแม็กได้นะครับเพราะเขาทำมาอย่างเคซี่เติมแล้วก็ดึงไอ้ตัวดันลูกลงมานะครับดึงมาให้ให้แน่นนะครับอย่าให้มันระวังมันกระเด็นขึ้นไปนะเดี๋ยวมันจะเสียหายแตกหักนะครับแล้วก็เติมจากตรงนี้ได้นะครับทีละเม็ดก็ได้นะครับแต่ ง่ายที่สุดเพื่อนหาตัวนี้ไว้นะครับ spring load บางร้านเขาก็จะแถมมาให้นะครับ เพราะตัวนี้มันราคาไม่แพงไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เลือกที่มันดีๆหน่อยเนาะให้มันแข็งแรงหน่อยอย่างตัวนี้จะแข็งแรงหน่อยตัวนี้เป็นของ วี เอฟ ซี มั้งอย่างของบางตัวไม่ค่อยแข็งแรงเลยกรอบแกรบแล้วก็กดไม่แน่นสปริงไม่ดีนะครับเพื่อนเติมนี่มันจะง่ายไหมครับนี่ อ่านี่เติมอย่างเงี้ยเนี่ย อ่าเข้าไปนะครับ แล้วก็เพื่อความสวยงามจัดเรียงลูกมาสักหน่อยนะครับ ให้มันเป็นรูปเป็นฟันปลาแบบเนี้ยแต่ตัวเนี้ยบางทีเราก็มองไม่เห็นนะว่ามันอยู่ข้างในยังไงแต่ใช้ spring load จะง่ายที่สุดนะครับอ่ะอย่างตัวนี้นะ ผมทำให้ดูเนาะเราต้องมีหัวอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะเติมอย่างนี้นะ เพราะมันไม่เห็นนะเห็นไหมเราต้องกะด้วยมันจะจุได้ประมาณ ยี่สิบ กว่านัดอ่าโอเคแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยตัวนี้มันจะจุได้ ยี่สิบ กว่านัดแต่ผมจะเติมไม่ถึงหรอกผมจะเผื่อไว้ประมาณ สี่ห้า เมตรอ่ะไม่เต็มเพื่ออะไรเพื่อถนอมสปริงตัวนี้ไม่ให้มันตึงมากไม่ให้มันล้าเร็ว เพื่อให้เวลาเราใส่เข้าไปในเนี้ยตัวปืนนะครับ ลูกเนี่ยมันจะไม่แข็งเนี่ยมันจะให้ตัวได้นะ แต่ถ้าเกิดมันเต็มแน่นเอี้ยเลยมันจะแข็ง พอเพื่อนใส่เข้าไปอ่ะบางทีมันจะไปกระแทกกับขาเตะลูกที่สูบนะครับ มันนานวันเข้าบ่อยเข้า มันอาจมีความเสียหายโค้งงอแตกหักได้นะครับ อันนี้เป็นการ save อย่างหนึ่งทำให้เพื่อนได้เล่นได้นานขึ้นนะครับ ต่อไปก็เริ่มเล่นกันได้เลยนะครับ หลังจากเราเติมลูกแล้วเราก็ บรรจุแล้วก็เริ่มเล่นได้เลย แต่ก่อนที่จะเล่นนะครับ มีสิ่งสำคัญคือความปลอดภัย เล่นในสนามอย่างเงี้ย เรามีชุดอุปกรณ์ป้องกันอยู่แล้วแว่นหน้ากากอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเกิดเรายิงเล่นอยู่บ้านนะครับ อย่าละเลยนะ หาแว่น ถ้าเกิดเพื่อนอมีปัญหาด้านสายตาเหมือนผม ผมจะใส่แว่นสายตาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ หรือแต่ถ้าเกิดบางท่านไม่เป็นอะไรนะปกตินะครับ หาแว่นใสครับมาใส่ ไม่ต้องถึงกับ goggle อะไรเนี่ยไม่ต้องถึงกับแว่นขนาดอะไรก็ได้ ขนาดที่มันแบบไอ้นี่นะ เอาแว่นอะไรก็ได้ที่เป็นแว่นใสนะครับ แล้วก็มองทัศนียภาพได้ดีเนาะเพื่อป้องกันดวงตานะครับ เพราะว่าลูกเนี่ยเวลาเรายิงไปอ่ะกระทบเป้าอ่ะหรือว่าถ้าเกิดมันไม่เป้ากระดาษเป็นเป้าโลหะมันมีสิทธิ์กระเด้งกลับมาได้ แล้วก็เข้าตาเราได้นะครับ ในระยะใกล้ๆเนาะถ้าเกิดเรายิงไกลๆก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมันใกล้อ่ะมันมีสิทธิ์ได้นะครับ ใส่แว่นไว้ปลอดภัยกว่า จะได้ป้องกันดวงตาเราปลอดภัยที่สุดนะครับ โดนหน้าโดนอะไรมันไม่เท่าไหร่หรอกโดนตานี่ยุ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น วิธีการ เล่นทำทุกอย่างเกี่ยวกับมันจนถึงจุดที่เล่นแล้วก็ความปลอดภัยที่เราควรจะหาไว้นะครับ ทีนี้เนี่ย bbgun ของท่านก็จะเล่นได้สนุกสนานปลอดภัย และก็อยู่ได้ทนได้นานนะครับ คุ้มกับราคาที่เพื่อนต้องจ่ายออกไปนะครับ แล้วผมก็เลยมาเล่าประสบการณ์การเล่นอะไรแบบนี้ให้ฟังนะครับ จะได้เป็นข้อมูลแนวทางให้มิตรสหายมือใหม่ๆที่เข้ามาเล่นของเล่นชนิดนี้นะครับ ก็เลยเป็นข้อมูลกันไว้เนาะสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยๆหวังว่าจะเหลือเพื่อนบ้างผิดพลาดในเรื่องนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ